สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ i112 Evo นะครับซึ่งวันนี้ผมอยู่ในเกม Slime Rancher นะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมทำฟาร์มเลี้ยงสลามมันก็ว่าผมไปผมเองก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ซึ่งก็แอบเข้าลองเข้าไปเล่นนิดนึงอ่ะจำได้ว่าตัวแรกๆของไอเกมเนี้ยก็คือไอเนี่ยชมพู่เนี่ย New Game เลยละกันสร้างเกมที่2มา มา เริ่มกันเลยนะครับ นี่อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ไม่เคยเล่น งั้นเริ่มเลยอันนี้เป็นภาคใหม่ล่าสุดแต่ถามว่าผมอ่านออกได้ไงครับเปล่าครับไม่ได้อ่านออกครับ มั่ว เกมนี้ครับสลามครับตัวแรกเลยครับมา ออกมา ซึ่ง ยังไงนะ เอาไก่ไม่เอา หนูอยากกินไก่ไม่ชอบ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น EP แรกนะครับอันนี้ครับถ้าเราสมมติว่าเราให้อาหารเจ้าสลามตัวนี้ครับอย่างเช่นอย่างนี้ครับ เมื่อกี้นะเนี่ย พอให้อาหารมันปุ๊บมันก็จะกินดิ กิน กินไม่กินล่ะอย่างเงี้ย เนี่ยครับมันก็จะให้พอตนี่มาครับ พิงพอส ซึ่งเอาไปขายได้ครับเอาพอตหาย นี่ถ้าเราจะใส่ในนี้ครับก็เราจะก็ได้เงินมาข้างล่างครับ250 บาทตอนนี้เป็น259ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดใส่ Slime Rancher ทุย จริงๆก็ใช่แหละเอาไปเลี้ยงสลามนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วด้านขวามือก็จะมีวิธีการสอนเล่นอยู่นะว่ามันต้องมีอะไรบ้างมีให้อาหารอย่างนี้ด้วยครับ โอเคมาต่อกันเลยนะครับเพราะเมื่อกี้ผมไปเปิดเสียงมาครับ ทำไมไม่ได้เสียงเลยวะ ได้ยินละได้ยินละแป๊บนึง เนี่ยผม เข้ามาเล่นสักแป๊บหนึ่งอะผมมาถึงแค่ไอ้ตรงเนี้ย วิสลาม ซึ่งเกม นี้ก็จะบอกว่ามันอยู่ใน ไม่รู้ดิ Steam หรือเปล่าผมเองก็ไม่รู้นะเพราะผมเองก็ไม่เคยดาวน์โหลดมาผมให้พ่อโหลดให้โคตรเร็ว มา เอ้ยสลามออกไป มานี่ ถ้าจะบอกไงเดียสำหรับผมอะว้า สำหรับผมนะ แนวการ์ตูนที่ผมชอบดูนะบอกเลยว่าเป็นโลลิคอนแน่นอนเพราะว่าเล่นเกมขนาดนี้ไม่ใช่โลลิคอนจะบ้าอะไรเวน อย่าออกนะอย่าออกขอร้อง ออกมาวะ โอเคไม่ออกเลยสักตัว ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวทำฟาร์มทำไร่ทำสวนทำนาเลี้ยงสลามเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรอีกมากมายซึ่งกูเองก็ไม่เคยทำเหมือนกัน นี่ครับอุ้ย มีสลามอีก4ตัว3ตัว ไอ้พวกนี้น่าจะยังไม่ปลดล็อกนะเพราะผมยังไม่เคยเห็นไอ้ตัวนี้น่าจะปลดล็อกแล้วแต่น่าจะหายากเพราะมันสีทองเป้งเลย ก็น่าจะใช่แหละ แจกจ่ายอาหาร เดี๋ยวก่อนนะเก็บไว้ก่อนหนึ่งอัน นี่อะไรอ่ะกดตัว E ได้ด้วย อ๋ออันนี้ น่าจะเป็นที่เราต้องสร้างป่ะอย่างเงี้ยเช่นเนี่ย เป็นยังไงนะเป็นสวนทำไร่อันนี้ก็น่าจะเป็นที่เลี้ยงสลามเหมือนกับไออันนี้นะครับ ซึ่งจำได้ว่ามีตรงนู้นอีกอันหนึ่งต่อ2อัน งั้นผมเอาตรงนี้เป็น ที่ทำไร่เลยนะครับ ด้านซ้ายบอกอะไรวะน่ะยูเคอะไร ใส่เข้าไป อ๋อแล้วมันก็จะโตให้อย่างนี้เข้าใจเข้าใจคนสร้างเกมนี้ค่อนข้างสร้างมาเพื่อความเข้าใจโดยเฉพาะเลยว่าก็ได้ครับ แล้วไก่กินไหมไก่หนูกินไก่ไหมปรับอ่ะ แย่ไก่ สงสัยสลามอยากตกไก่ มา งั้นเราก็ไปพื้นที่ต่อไปกันเลยอันนี้เหมือนจะเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ กดตัว E ไม่ได้ ช่างไปละ เกมน่ารักแบบนี้บอกว่าโหดร้ายชิบหายเลยกินไก่โอ้ ผลไม้บินได้ป่ะอ๋อบินได้ โอโก้ฟุต ผลไม้อันนี้ก็แพนลาม อุ๊ย อะไรอะ หนูเป็นอะไรโอ้ น่ารักอะเก็บได้ปะเก็บได้ด้วย อุ้ย เฮ้ย โอ้ยเจ็บ ตัวอะไรอะ หนูเป็นตัวอะไรลูกลูก ลูก อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว อันถ้าผมซ้อนมันก็จะกลายร่างอ้าวเจ็บ อย่างนี้ใช่ปะใช่ด้วยโอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เก็บ ไอตัวนี้กินอะไรเนี่ย อู้ยิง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 แมว มา ดูสลามก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้มีของที่ชอบไม่มีอ่ะ อันนี้ Heartbeat เหรอ Heartbeat โอเคจำไว้ Heartbeat นี่มันหัวไชเท้าปะวะไม่รู้ อ้าวเจ็บอุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ฮะ อ๋อ มา อ๋อตรงนี้เป็นที่เปิดแผนที่นะโอเคจะจำไว้ เกมนี้ค่อนข้างมีตัวอย่างที่หลากหลายมากเลยนะเพราะเหมือนมีสลามหลายตัวด้วย ลูกกินไหม กินไหมลูก เอา สงสัยจะไม่กินเพราะว่า ไม่รู้คืออะไร อุ้ยมีแมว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 เปลี่ยนเอาแมวเอาแมวแมวเออดี ตัวอะไรวะ แท็บบี้สลามเหรอไม่รู้ดิจะอ่านผิดหรืออ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะ แมวนี่มันกินอะไรวะ อ๋อเกมนี้ผมบอกเลยว่าผมจะไม่เน้นพวกกินพวกสลามกินเนื้อครับผมเอากินพืชอย่างเดียวมา Stone Hen Hen Stone Hen คือตัวอะไรวะ Stone Hen นี่ปะ ครับ อ๋อนี่ไงรู้แล้วเป็นไก่นี่เองโอ้โห ผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมจะไม่ฆ่าไก่นอกนั้นผมจะฆ่าสลามแทน แอบกูเสียใจไว้ จับมาทำไมวะจับมาก็ฆ่าทิ้งอีเวน ไอ้พวกชมพูนี่น่ารักแต่ว่าใช้งานไม่ได้เลยเพราะว่ามันกินเนื้อเกลียด ไหนดูซิพอสีฟ้าขายได้เท่าไหร่อุ้ย19 บาทเพิ่มแค่10 บาทเอาอีเวน ขอแจกจ่ายอาหารแป๊บ อ้าวสลาม อุ้ย เฮ้ย โหแล้วดูต่อตัว สองตัว เพิ่มให้หนึ่งตัว เฮ้ยทำไมหน้าตาตัวนี้มันหิวอ่ะหิวไม่เอาอย่าหิวให้เอาไปอันนี้ สำหรับผมนะครับคนใจกว้างแต่ว่านิสัย หาย ต่อกันเลยดีกว่า ผมขาดอีก เท่าไหร่วะแป๊บหนึ่งน่าจะ16บาทมั้งเพราะว่าอีกอันนึง250ขาด16บาท จะสร้างกรงสร้างไอ้ตัวนี้ให้เลี้ยง มา อ๋อผมเกิดอะไรอีกเนี่ยแป๊บหนึ่ง อ๋อโอเคเข้าใจละเหมือนจะอันนี้เป็นการอัปเกรดนะมีดนตรีมี เพิ่มส่วนสูงมีแอร์เน็ต มีความมืดมีอะไรวะช่างแม่ง อันนี้น่าจะที่ให้ใช้อาหารที่ให้อาหารมั้ง พูดผิดพูดถูกก็ขอโทษด้วย เลี้ยงได้ด้วย มันกินไก่ปะวะ กิน กิน ไม่กินนะแล้วมันอะไรนะ กิน ไม่กินนะ นี่ลูกครับลูกดูด้วยนะครับว่ากินไก่มันกินยังไงครับดูนะครับ ไม่กินนะ เปลี่ยนใจก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ แบบนี้นะครับลูกจำไว้จำไว้จำไว้ ทำไมกูดูเลวะ อันนี้พองพิงพอด แครอทโตยังวะเอาโตแล้วเอาได้ยังอ๋อได้ละมา สงสัยไอ้สลาม อะไรนะไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะลืมอ่านชื่อ ล็อกสลามสายล็อกไปที่มันว่าเล่นเพลงล็อกล็อกหน่อยปะ โอ้ยเจ็บ กินไปกินไปกินไปทุย เอ้า บอกเลยว่าผมเพิ่งทำเกมนี้เป็น EP แรก ซึ่งกูก็ไม่รู้อะไรมากนัก 1 2 3 4 5นะเห็นน่ารักอย่างนี้ไม่ได้เลยเอาไปปล่อยทิ้งดีกว่า ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกผมเน้นพวกกินพืชอย่างเดียว เพราะว่าพืชมันหาง่ายดีส่วนไก่เนี่ย หายากชิบหายเลย โอ้อยู่กันเยอะๆยิ่งดีเพราะว่าไม่รู้ทำไมนะ มันกี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรอะสีชมพู เฮ้ย เงี้ย มันหลบอยู่ตรงนี้ได้ยังไงคุณ อีอ้วน ตรงนี้ผลไม้ กินบ้ากินบ้ากินบ้างับเฮ้ยกินด้วยงับงับ ทำไมมันดูตัวอ้วนอ้วน งับเอาเข้าปากได้ไหมเนี่ย เล่นบ้าง เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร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 มามา ฟอสเฟอร์สลาม ฮะ โอ๊ตฟอสเฟอร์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  เอ้ยเดี๋ยว ฮัลโหล มีรูปปั้นหัวกระใบหัวกะโหลกด้วยอะไรอ่ะ อู้ตัวอะไรเนี่ย อู้ ครับอู้อู้เจ็บ เอ้า เจ็บตัวอะไรเนี่ย อันนี้อุ้ย เจ็บ เอ้ย นี่อะไรอ่ะ สลาม อะไรไม่รู้สลงสลาม เอ้า จะตายจะตายจะตายตายตายเลือดเหลือ10ไม่ฟอสเฟอร์ฟอสเฟอร์ฟอสเฟอร์ ฟอสเฟอร์กินอะไรวะ อะไรวะ เชอรี่ป่าวะ มันจะใช่ เชอรี่ก็ผลไม้ป่าวะ อ่านผิดก็เอ้ย เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรอะ ตัวอะไร ตัวอะไร กินดิ เฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรอะ เมื่อกี้มันตัวอะไรวะ เสียงมันเป็นเงิน เป็นเงินเป็นทอง กลับมาแล้ว ผลไม้มาฝาก เอ้า น่าจะกินอิ่มแล้ว มันขายได้15 บาทเนี่ย เฮ้ย อ๋อ มันจะมีราคาตกราคาขึ้นด้วยนะ เนี่ย ราคาติด อันเนี้ยราคาลง อันนี้ราคาขึ้น นั่นราคาตก นี่ก็ราคาตก ตัวไหนดีสุดในกลุ่ม ผมว่าไม่ใช่ทองบ้างวะ แป๊บนึง 50 44 32 50 58 อ่ะ 61 78 ไอตัวนี้น่าจะสุดละ เนี่ย ตัวพืชตัวเนี้ย ใช่พืชหรือเปล่าวะ หรือว่าเป็นดอกไม้วะ ก็พืชเหมือนกันเปล่าวะ อัปเกรดอะไรบ้าง มีแอร์เนส กับไอ้นี่ ไอตัวนี้บิน น่าจะบินได้เพราะว่ามันมีปีก ใช่ด้วย โอ้ย ออกไป ฮ่า นี่ถ่ายมากี่นาทีแล้วผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้มันบินได้ใช่ไหม ผมเลยอัปเกรดให้มันว่าบินขึ้นสูงไม่ได้เลยมา ว่าแต่อันนี้มีไว้ทำไมวะเนี่ย เหมือนจะเป็น ที่เอาไว้เลี้ยงฟอสเฟอร์สลาม เพราะว่า ไงนะ เนี่ยพออยู่ข้างในกรงมันก็จะมืดใช่ป่ะ เพราะว่า ไอหิ่งห้อยมันโผล่มาตอนกลางคืนเท่านั้นอ่ะ อันเนี้ยฟอสเฟอร์สลามก็หมายถึงหิ่งห้อยแหละออกมา เฮ้ย อะไรอ่ะ 1,795 โอ้โห โอ้โห เข้าไม่ได้ด้วย ต้องเก็บตังค์อีกเยอะเลย ตรงนี้มีอะไร เฮ้ย อะไรสีเขียวอ่ะ ปลดล็อกไม่ได้ ปีนโอ้ยตก มีทางอะไรไม่รู้ ทางนี้เอ้ย อ๋อทางนี้ล็อกเหมือนจะเป็น ทางปิดมั้งไม่รู้ดินี่ยังอยู่อีกแล้วเนี่ยมาโอ้เจ็บ ขอนไม้มีอะไรไหมขอนไม้ขอนไม้ ไม่มียิงไม่มี กลับไปใหม่กลับไปใหม่กลับไปใหม่ นุ๊บ เฮ้ยทิ้ง กลับไปที่เดิม เฮ้ย เอ๊ะอะไรอะ อะไรอะ อ๋อฮันบีด น่าจะเป็นของที่ไอตัวโกเป็นสลามล็อกสลามนั่นชอบน่าจะใช่แหละ อันนี้ลบทิ้งได้ไหมนายอยากลบมากเลย มา อันนี้ขายทั้งหมดอ๋อลบแค่ผลไม้ ไหนดูดิถ้าสมมติว่าให้มันกินมันจะทำอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไร งั้นเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้แล้วกันอันนี้น่าจะเป็นบ้านเรา จดหมาย ไม่ต้องอ่านหรอกไม่เข้าใจ อันหนึ่งโอ้เจ็บ อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยทำไมให้พอสองอันด้วย มาเอามา อุ้ยหัวใจ เอา น่ารัก เริ่มผมแล้วโลลิคอน 1 2 3 4 5 6 7ปล่อยนี่ไปก่อนตัวหนึ่งถ้ามันหายไปก็แปลว่ามันอยู่ตอนเช้าไม่ได้จำไว้ ตรงนี้อะไรไม่เคยเห็น เป็นแผนที่อยู่ไหนวะกดโลกกัน อ๋อตัว M อะไร มันมีทางนี้ด้วย มีข้างบนอีกใช่ไหมวะอุ้ยใช่ด้วย แมวไม่อยากเก็บไปเลี้ยงเลยกินเนื้อ เดี๋ยวเนื้อหมดบ้านพอดีไม่มีเนื้อด้วย นี่อะไรอีกัน อะไรอ่ะ ชิกาดู หมั่นไส้หมั่นไส้ความน่ารัก แง้ว เดี๋ยวน้องกลับไปเลี้ยงแต่ไม่เอาอ่ะเปลี่ยนใจละ เปลี่ยนใจโคตรไว แอบพิงสลามนายไม่ควรมาอยู่นี่เพราะว่าบ้านนายอยู่นู้น หาย โอเคว่าใช่แล้วแหละ มันอยู่ตอนเช้าไม่ได้จริงด้วย และนี่ผลสรุปของการทดลองเสร็จสิ้น งั้นผมนอนถึงพรุ่งนี้เลยแล้วกัน ทำเวลาได้ด้วยอีพิกสุดๆมีจดหมายอีกเหรอ แหมฮาร์ดบิท โอ้โหฮาร์ดบิทได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหทำฟาร์มปลูกขายยังได้เลย มา ล็อกสลามไม่เอาไปเลยเอาหัวใจไหมฉันนายต้องเข้าไปดู TikTok เยอะๆนะแล้วก็เข้าเอ้ย โอ้ จังหวะนี้ต้องเก็บ ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอ้ยผมไว้ จังหวะนี้จังหวะแห่งความหิวตัง โอ้20 อันแล้วอันเท่าไหร่วะ อันละ16 บาทดีเวนเอ้ยแต่ก็คุ้มอยู่ ใช่ด้วยมา ไหนดูดิ กินอะไร ผลไม้ไหม เอากินเฉย มา โดน อุ้ย ผมว่าผมต้องสร้างแอร์เน็ตแล้ว เพราะว่าแอร์เน็ตมันสำคัญกับการเลี้ยงตัวนี้มากเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ไปแล้วครับ บาย